โอเคยัง
โอเคเหี่ยวแตกแล้ว จับเลย
เหี่ยว อุ้ยตัวสองมาเร็วมาเร็ว มาแล้วลูกจ๋า
ไอ้กบเบาว่าแหละอู้ตัวบักใหญ่เลยงาม
มา
เออปลาเข็งใหญ่ อาดเครื่องคู่เลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วก็บ่ลองลำพำเพลงเข้าพอแล้ว
นี่มาเมืองนี่มันออก
กบไง
ง่ายครับตัวแรกตกไปแล้ว
ไห้
นี่
เคาะบ่ได้เคาะนะ
บ่อมันอยู่เลิก เป็นคือหูกับปูลงไป
โอ้ ง่ายเลิก เอา รุ่น
เห็นบ่เนี่ย
อุ้ยฝุ่นคุงมุงอยู่ทางไต่พุ่น
<laughs> มันเลิก อุ้ย
อุ้ยพอแล้วพี่น้องกบไง
จกเลย
อุ้ยให้
ตัวใสๆงามๆเลย
บ่เห็น
เดี๋ยว
มืด เอา
โอ เคยัง
โอเคเหี่ยวแตกแล้ว จับเลย
เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้วผมก็ จะทำยังไง
มือคนก็ใหญ่ หูอันนี้ก็ลึก
อุ้ยนี่กบง่ายตัวแรกครับ
เอ้ ยหมานหมานจ้า
แห่งปีครับ
อันนั้นมันง่ายบ่ปิดเนาะแต่ตอนนี้ง่ายปิด
แม่ตัวนี้ง่ายปีด แต่พ่อเพียพ่อไว้อีกอยู่
นะ
แม่นบ่แม่นง่ายเดียว
ไป ค่ะพี่น้องไป
ทำไปนาที่ไหนโลกไม่จำ
คิดว่ามองนี้ได้นี่
โบนี่
โอ้มาแล้ว
มา
ไปตามไปอีกค่ะ โอ้ย สุ่มสี่สุ่มหามาตอนเที่ยง อีกคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อเช้าไปทำธุระอยู่
นี่
ไห้
เลย
บ่หอดได้เคาะพ่อมอง
บัว
ไห้หันไปทางใดหันหน้าไปทางใด
นี่ นี่
เดี๋ยวเด้อ
เหี่ยวแล้วเธอเหี่ยวแล้ว
เดี๋ยวเด้อหันหน้าไปทางใดเด้อ เต้นจวดออกมาเขาบ่แห้งเลยเด้อเดี๋ยวเขาบ่เห็น
อู้ดูดูดูอุ้ยมันตาย เต้นเด้อเต้นเด้อ เต้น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 
จับเลยจับเลยเดี๋ยว
มันจะเต้น
ภาพภาพกระบอก อันนี้เดี๋ยวค่ะพี่น้อง
อุ้ยตัวสองมาเร็วมาเร็ว มาแล้วลูกจ๋า
ไอ้กบเบาว่าแหละอู้ตัวบักใหญ่เลยงาม
มา
สวยงามสวยงาม ว้าย พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วมาเลยก็มาเลยฮะ
นี่บ่ แต่ว่าหาเห็น
คอยเห็นไรแต่สิอยู่บ่อยู่ไปหลุนกัน
มา อู้แต่ห้อยเพิ่นหลายเพิ่นออก
ไป
ห้อยหลายห้อยหลาย
ตามไป นี่ค่ะพี่น้อง พอวังนึงนี่ มาสวีทเอิ่นไปทางฝุ่น นี่แต่เสียงป่องป่อง
เห็นบ่ โอ้เนียนมัน
ปากเปิด
เนียนมัน
โอ้ยเหลือแต่ปาก
น่ะ เว้ย
<laughs> โอ้ยนะอุ้ยบอกไงเลยหยา
ออก
อุ้ยไงบอกไง
อยู่แถวนี้แหละ
อีบ พี่น้องเบิ่งไง
อยู่แถวนี้แหละ
อู้ตัวใหญ่เฮียง เฮ็ดจะได้นี่ จะได้สิน้ำพ่อ มาอายมาแดดกระฮ้อน สะพ่อว่าดังขวกขวก นี่พี่น้องสาวกรรณิกาพอแล้ว
ออกหลายแห่ง
เสียงดังปองปอง มาขอให้พังเนี่ย
เห็นบ่
บ่เหลือ
งูมัน
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
เห็นบ่อยู่บ่
อ้าวก็แม่นนังสิ
โอ้ย
โอ้พี่หูมนะพี่
บ่แม่นบ่แม่นหูกบบ่แม่นไงกบ
โอ้ยหายไปจ่อยก็ง่ายกบวะนี่
บ่แม่น
โอ้บ่แม่นจังได๋หอยมันอยู่ หอยเถือพี่น้องโอ้ยออกเบิด บ่อยู่พ่อหมอง
คุณจะออก
โอ้ย ว่าแต่สิได้ เขาเงียบ ใส่
นี่ไงกบเป็นจังซี่เด้อ ไงที่
เคาะ
พ่อนั่นไงป้อม นี่
โอ้ย
นี่ โอ้ยตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่บ่ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น
อุ้ยไปเถอะ
ไถกบไปใส่ โอ้ย เร็วเร็ว ทันบ่ โอ้ยอุตส่าห์พอกบ
ไปแล้ว
บ่ทันซ้ำพี่น้องโอ้ยตายซื่อๆซ้ำพี่น้องโอ้ยบ่ได้ค่ะ เบิ่ง รวดเร็วแห้ง โอ้ยตัวบ่แม่นหน่อยๆเหลือแต่ห้อย เดี๋ยวสาด บ่ได้ซ้ำ ป้าอยู่เฮือนเด้อค่ะพี่น้องไห จับเอา ปลาเข็งมีตัวใหญ่ อุ้ย นั่นปัดบัดว่าเทป้าใส่หลุม
ลงหู นี่
อุ้ยตัวกำลังปีงเลยปลาเข็งเร็วๆนั่นไปแล้ว ไล่ออกไปไล่ออกไปใส่คูเร็วๆอุ้ย อุ้ยปลาเข็งมีตัวใหญ่ตัวนี้
มันเนี่ย
เมื่อแล้วมี4ตัว เมื่อยัง
หมดแล้ว
จกเบิ่งอีกทีละ
หมดแล้วหลุมมันมีซ้ำ
เอาไป ไปสาต่อเอา
ไปคิง
ป้ามานี่ เอาสา <laughs> เดี๋ยวให้แซมเอาอันนี้มาเก็บบักหอย
อืม
อุ้ย
อุ้ยวิดมีบ่ ป่าบ่
พ่อลูกซอยกันสาปลาค่ะพี่น้องอุ้ยหอมผักขะแยง อุ้ยหอม
ไอ้วิดย่างให้เหยียบ ก็มาปลูกไว้เด้อ
หอมผักขะแยงคัก เอาลุย
โอ้ปลาเข็งแม่ใหญ่
ปลาเข็งแม่ใหญ่เติบกำลังพอปิ่งหอยก็กำลังพอจีค่ะพี่น้อง หอยก็หลายเติบเอาวีดเบิ่งคักๆเบิ่งนั่นลงมาอีกแล้วเป็นปลาดุกตีหางแดงๆ
สลีก็ไร
แม่นบ่ หินติล่ะหินติล่ะ เดี๋ยวก็ลงไปหาน้ำ
หาของมาใส่เถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ปลาเข็ง
อุ้ย
ปลาเข็งยังไง
ปลาเข็งคือใหญ่เอาเถอะ มันอยู่ในโลกเป็ดบ่วิดโลกเป็ดก็หลายเด้อนั่น
เข็งกิน
ข้างหลังนั่น ข้างหลังปลาดุก ปลาดุกกับปลาเข็ง
ลงมายังเราขึ้นไป
อุ้ย
จับยากแล้วปลาเข็งแค่นี้ ตัวใหญ่เนาะวิ ทุกคน ก็เอิ่นข้อมัด นี่ก็คือบ่ใส่ขู่นี่
เรียนมาละ
มันป่า อันนั้นบ่ซีพีบ่
ป่าออกมาจากสระบ่ น้ำมันถ่วมมันหลอดกระเบื้อง
นั่นเอาใส่ขู่นั่นวิดเอาใส่ขู่นั่นเอาขู่นั่นมา
หอยกำลังอ่อนกำลังพอจี กำลังพอปิ่งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะพี่น้อง ไหปลาเข็งอุ้ยปลาเข็งอย่า
ตัวนี้
ปลาหมอมันจะแม่ใหญ่
ลงไปแล้ว
ๆนี่พี่น้องนี่ โอ้ย สองพ่อลูกช่วยกันจับปลา
ครับมันเองที่
ไม่ซีเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง <laughs> เออปลาเข็งใหญ่
อุ้ยหอย
อย่านั่งเด้อดากเด้อดากจุเด้อนั่น
แต่ตู้
ดากจุกับเปื้อนแล้วเนาะ
จับปาก
โอ้
หันหน้ามาทางผีติล่ะบ่เห็นป่า โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่คัก
ปลาดุกบ่เห็นเลย
คุยมันฟ้าไม่ได้
บืนเขาซาคือไปซาผุนบุ
ไปฟ้าปุ่นแล้วพวกเป็นงานไปดับ
เออผุนมันอยู่ทางผุนบีด
ไปที่ก็สุด สนามหมดเลยเนี่ย
ดึงเบิ้ง เขือผักบุ้ง
ปลาดุกนี่ครับ
ปลาเข็งปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งไง
มีพอโตบ่ล่ะบ่ มีพอโตบ่
นี่มันไหลลงมาปลาเข็ง
บ่ปลาดุก
บ่ทันเห็น
บ่ทันเห็นมันเลย ว่าเห็นหลังมันไว้
แน่
มันสิจมต่อ
มันบ่หุ่นก็สิเห็นซ้ำบ่ เรามาเงี่ยงซับกิน
อุ้ยเหยียบพ่อไว้เลย
ไปใส่ลูกไปใส่เขาจับป้าอยู่ก่อน
นี่ว่าแบบนี้คือ จับใส่คุตัวนี้เลย แต่มันดูที่ต้มทาง
อยู่พังผีนะ
แต่บอกว่าพอเพียดอก จ้าหอยเห็นบ่ อือฮึ
ยังบ่หมดค่ะพี่น้อง ยังมีหลายอยู่
มาทางนี้
แต่ว่าบ่เห็นปลาดุก มีแต่ได้ในหูตัวนั้นดิ
บ่มี
เบิ่งอะนะ
อืม เอ๊ะ
อืม
เว้ยแต่ผู้ฮะ
อืม
อีบอกไปเบิ่งอันนี้
อืม
เอาขุด
บ่
ไว้ไปเบิ่ง
เสียงมันเต้นอยู่พูนวิทย์ ทั้งหัวนอน
น้ำบ่ไหลลงมาเลย
ฮะ ไปขึ้นไปขุดก่อน เดี๋ยวมันเสยขี้ต้มมันก็โผล่หรอก
ปูมัน หาย
เอา วิทย์เอาขูนี่ไป วิทย์
ตัวไหน
ขูหอย
มาจับเลยแซม นี่นี่นี่นะนี่นี่
มีแต่ปลาเข็งติ
อืม เอาบ่หอย
ปลาดุกไปใส่หมดบุญ
ออกเลย
อืมอีก อยู่ในขี้ต้ม
หลายเติบเด้
วิทย์ดึงมองนี่ไปลูก
ตอนนั้นที่ อันนี้มันขึ้นมากคือจังมีแต่ปลาดุกเนาะ
บ่แห้ง
ใส่เบ็ดได้อยู่ ที่ลงไปสาผุนกับบ่จักเอาคูลงไปใส่หอยลูก พอเก็บหอยอยู่นะ
อ้วนเลย ไป
ก็ขิงตัว
พูดมันอยู่พูน มันอยู่แจ้พูน เสียงมันขึ้นมาเสียงในคุ
หลดมันดันถมไปเลย
จับบ่เสีย ได้บ่อุ้ย นี่หมอขาพร
ตัวบักไง
นี่นี่
ที่ไหน
นี่พูดพูด ดีดีดี นั่นต้นแค่ซีด เออ ปีป่าโผล่หัวจะเดินจะดี
เอาสิ ไอ้
พี่ ฟังงาฟังงา
ปลากระเดือดปลาเข็งหน่อย
มันเป็นไง ในที่สุดในโลก
เฮ้ แหละกำลังมันข้าวใหม่ปลามันเคยได้ยินบ่ <laughs> หัวเหี่ยง
เป็นไงเนาะ
กิ่งลงคลิป
โบโบคูที
เขา
คะแนน คะแนนคะแนน อยู่ในป่านี่ โอ้ มีป่าหางป่า โอ้มีหางป่าสองตัว โอ้จับอยู่
เอาไปเล่นอยู่บ่นี่คือบ่เผาจับน่ะ
นี่นะ
ปาดเคิงคู่เลยค่ะพี่น้อง ไปสรุปผลงานเฮาของเฮามื้อนี้ ไปล้าง ป้าล้างหอยค่ะพี่น้องล้างกบ เอาใส่
นั่น
ว้า
เหี่ยววะ
<laughs> จับเอาทั่วพอดี <laughs> กรอบใส่ลูกกรอบใส่ <laughs> อุ้ยปลาบ่เป็นน้อยๆค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยนี่ นี่กำลังปิ้งเสียบ
มาชีวิต
โย
เอายืนออกยืนออกยืนออก้
พี่น้องโอ ย ปลาเข็งงามงาม
เทใส่ขู่เด้อบัด เหลือก็แต่โตใหญ่ๆไปทิ้ง ตัวนั้นก็ไปปล่อยไว้คืน
เทลงเท
จับปากมันงุ่มลงเลย
เทละหน่อยติละกะจับปากมันเข้าไปในคูติละ
ว่าสิเหียลงปืนคือเก่านั่น
เอาคูแหม่ลงไปฝืนเอาคู <laughs> เอาปากกระสอบนั้นลงพื้น
เหียคือเก่านั่นบ่ถือ
นั่นละ ปลา ตัวใหญ่ใสสวยค่ะงามๆเลยพี่น้อง
เอากบกบออกเอาหอยออก
เอากบออกมากบได้สองโต
เอากบใส่ หินหอยหินหอย
ก็ได้หอยนำเนาะค่ะพี่น้องสรุป หากินหาอยากมื้อนี้กะ เหลือกินค่ะได้หลายอยู่ ปลาเค็งกับปิ้งเดี๋ยวสิใส่ไม้หีบปิ้งอ่างเด้อพี่น้องมื้อแลง ไข่หอย หอยกะจีราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกะแซ่บดีคือกันค่ะพี่น้อง โอ้ มีแต่หอยเชอรี่สีทองตัวนี้เอามาปล่อย สรุปความหมาน สรุปยอดของมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ ยกถุงกบเบิ่งขึ้นเบิ่งลูก ละ วิทย์ ยกถุงกบขึ้น ยกถุงกบขึ้น สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ กบไงก็ได้สองโต ได้ป่นหนึ่ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง หอยของเฮา ลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ แล้วก็น้องแซนด์วิชแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พู้น ทั้งหุ่นโฮดผักอยู่ค่ะ เฮ้อ
ยังล่ะ สวัสดีครับ
ถึกแช่เส้น